อืม
เฮ้ย
ข้างหู
โอ้ไอ้เหี้ยมึงเดินกลับมาเฉยอะไรวะ อะไรเนี่ย
อ๋อก็ยิงยาสลบมันจะทำให้ช้าลงเหรอ
จริงเหรอ จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยทำให้ช้าลงจริงด้วย
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
โคตรช้า
อ้าวกำลังจะยิงเลย <laughs> มันพุ่งใส่เลยเรายิงยาสลบเลยตายกันเป็นผักปลา เรายิงกันคนละดอกไหมล่ะ อืม
โอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ยอะไรวะ <laughs> โอ้โหตายเป็นอาจินเลยว่ะเฮ้ยเอกสารได้กี่อันแล้วว่าแต่เอกสารได้กี่อันได้กี่อันแล้วเนี่ย
ศูนย์
พี่ได้อันนึงอ่ะ นะอะไรอ่ะ ไม่ไงอะไรเนี่ย
อย่างสวย
โอ้มีกระจูบนหัว